สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Car Dynasty วันนี้ผมมาจะพามาพบกับหนึ่งในรถแฮทช์แบ็กขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยและหลายประเทศในเอเชียมายาวนาน นั่นก็คือ Honda Brio สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดการกลับมาครั้งนี้ Honda ได้พัฒนา Brio ให้ก้าวไปอีกขั้นทั้งในเรื่องดีไซน์ฟังก์ชันการใช้งานสมรรถนะการขับขี่และระบบความปลอดภัย ซึ่งตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่และการใช้ชีวิตในเมืองที่ต้องการทั้งความคล่องตัวและความคุ้มค่า เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda Brio สองพันยี่สิบหก ยังคงขนาดกระทัดรัดที่เป็นเอกลักษณ์เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนคือความทันสมัยและความสปอร์ตที่เพิ่มขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ทรงกว้างที่ดูแข็งแรงและพรีเมียม ไฟหน้าเลดพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ ดี อาร์ แอล ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นบนท้องถนน กันชนหน้าและกันชนหลังได้รับการออกแบบใหม่ให้เข้ากับตัวถัง ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบห้า นิ้วช่วยเสริมบุคลิกที่กระฉับกระเฉง และยังมีสีตัวถังใหม่ที่สดใสเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ชอบความแตกต่าง เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงการยกระดับที่ชัดเจน Honda Brio สองพันยี่สิบหก ใช้วัสดุที่มีคุณภาพมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งที่รองรับสรีระได้ดี แผงคอนโซลตกแต่งด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดูเรียบหรูและใช้งานง่าย เบาะหลังยังสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระตามความต้องการ หน้าจอ Infotainment ขนาด เจ็ด นิ้วแบบทัชสกรีนรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบบลูทูธและพอร์ต ยู เอส บี ที่ใช้งานได้สะดวกเสริมด้วยลำโพงคุณภาพที่ให้เสียงชัดเจน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยเพิ่มความสบายในการเดินทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านถูกออกแบบให้จับถนัดมือ มาพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง โทรศัพท์และระบบเชื่อมต่อทำให้ผู้ขับไม่จำเป็นต้องละสายตาจากถนน มาตรวัดเรืองแสงดีไซน์ใหม่แสดงผลชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ด้านสมรรถนะ Honda Brio สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร i-VTEC ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ เก้าสิบ แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ถูกจูนให้ขับนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น การขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นทำได้อย่างสบาย และยังรองรับการขับขี่นอกเมืองได้อย่างมั่นใจ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ในระดับประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถในกลุ่มนี้ ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกสิ่งที่ Honda ให้ความสำคัญ Brio สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ที่ช่วยกระจายแรงเบรกได้อย่างสมดุล ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส เอ ที่ช่วยป้องกันการลื่นไถลในโค้ง ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าและกล้องมองหลังที่ทำให้การถอยจอดในพื้นที่แคบง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับรุ่นย่อยของ Honda Brio สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีให้เลือกทั้งรุ่นเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที โดย Honda จะวางตำแหน่งราคาให้เข้าถึงง่ายเหมือนเดิม เพื่อเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับทั้งคนที่กำลังมองหารถคันแรก คนทำงานในเมืองหรือครอบครัวเล็กที่อยากได้รถคันเล็กที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ Honda ยังให้ความสำคัญกับการประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงมาก อะไหล่หาง่ายรวมถึงบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้ผู้ใช้ Brio มั่นใจได้ว่ามีความคุ้มค่าในทุกด้าน สรุปแล้ว Honda Brio สองพันยี่สิบหก คือรถเล็กที่ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองในยุคปัจจุบันได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ที่ดูทันสมัย สมรรถนะที่เพียงพอและประหยัดระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนเทคโนโลยีที่ทันสมัยภายในห้องโดยสาร และราคาที่เข้าถึงได้ง่ายนี่คือรถที่เหมาะสำหรับใครก็ตามที่มองหาความคล่องตัว ความคุ้มค่าและความมั่นใจในทุกการเดินทาง นี่แหละครับ Honda Brio สองพันยี่สิบหก รถเล็กที่ไม่ธรรมดาที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคู่ใจในทุกเส้นทางของคุณ